ผลต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างไรกับเม็ดเงินที่ใส่เข้าไปในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะชวนนักเศรษฐศาสตร์มาพูดคุยกันนะคะกับทางด้านของดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยกรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรนะคะอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะดรนะ
ดรนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดรนะครับทีนี้หลายคนก็ถามว่าใส่เงินเข้าไปขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจขนาดไหนนอกจากนี้มันมีฉากทัศน์ครับถ้าคนลงทะเบียนไม่เต็ม
อืม อืม
จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรถ้าคนลงทะเบียนเต็มเอียดจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรครับ
ครับจริงๆใส่เงินเข้าไปยังไงก็คงมีผลต่อเศรษฐกิจแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้องถือว่า แหล่งเงินงบประมาณเนี่ยนะครับประมาณสัก เกินครึ่งเนี่ยนะครับเป็นการขาดดุลเพิ่มเติมนะครับทั้งในปีงบประมาณนี้และปีงบประมาณหน้านะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนมีผลต่อเศรษฐกิจแน่แน่นอนนะครับแต่ว่ามีผลแค่ไหนเนี่ยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับสองปัจจัยใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือแหล่งที่มาของเงินนะครับว่ามันเป็นการขาดดุลใหม่นะครับหรือเป็นการตัดลดงบประมาณหรือบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยนะครับพูดง่ายๆคือเงินที่ควรจะเอาไปถูกไปใช้ในโครงการอื่นเนี่ยถูกหมุนมาใช้โครงการนี้แทนเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะได้ไม่ไม่เต็มที่นะครับประเด็นที่สองเนี่ยก็คือว่าเวลาเอาไปใช้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีคนใช้เยอะขนาดไหนแล้วมีเงินใช้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับอย่างไรนะครับอย่างที่เมื่อกี้ถามเลยครับว่าหนึ่งก็คือมีคนมาลงทะเบียนเยอะแค่ไหนทางเลือกในการไปใช้เนี่ยนะครับสะดวกต่อคนไปใช้เยอะขนาดไหนแล้วสุดท้ายเงินที่ได้ไปเนี่ยนะครับเขาเอาไปใช้ได้จริงๆขนาดไหนแล้วก็เป็นการ สร้างกระตุ้นให้เกิดเศรษฐกิจใหม่เยอะขนาดไหนครับ
อืมค่ะแล้วถ้าเราดูจากตัวเลขที่รัฐบาลเขาบอกชัดเจนนะคะว่าเอาจะเป็นงบปีหกเจ็ดด้วยงบปีหกแปดด้วยแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่จะมาจากการบริหารจัดการอื่นจริงที่เมื่อสักครู่พี่วิทย์เล่าเนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ก็บอกนะคะบอกว่าสามารถทำได้นะบริหารจัดการโดยไม่ไปเบียดบังงบเดิมจริงๆในทางปฏิบัติเรามองว่าได้แค่ไหนแล้วก็มีตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ชัดไหมเพราะว่านักเศรษฐศาสตร์ก็จะมองผลแบบหนึ่งนะคะขณะที่รัฐบาลก็จะมีตัวเลขผลอีกแบบหนึ่งจริงๆแล้วหลักการนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรคะดร.ณะ
ครับอย่างอย่างอย่างที่เรียนนะครับถ้ามันเป็นการขาดดุลงบประมาณใหม่คือพูดง่ายๆคือว่าไม่ได้วางแผนไว้ว่าจะใช้แล้วก็กู้เพิ่มแล้วมาใช้เลยเนี่ยนะอันนั้นนะมีผลต่อเศรษฐกิจเน็ตๆเป็นเงินเม็ดใหม่ที่ใส่เข้าไปแน่นอนนะครับแต่ว่าเวลาพูดถึงว่าเป็นการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยนะครับเวลาเราทำงบประมาณเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเงินที่เราเอ่อ
อืม อืม
allocate ไปแล้วนะจัดสรรไปแล้วว่าจะใช้ในโครงการใดโครงการหนึ่งนะครับถ้าใช้ไม่ทันใช้ไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็เป็นการดึงเงินที่ควรจะถูกใช้ในโครงการอื่นนะครับมามามาใช้ในโครงการนี้นะครับหรือแม้กระทั่งตัวงบกลางเองก็เถอะนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะควรควรจะเป็นเงินที่ถูกใช้ในในโครงการอื่นหรือไม่นะครับเวลามาใช้ในโครงการนี้มันก็ต้องอาจจะไม่ได้มีผลต่อเศรษฐกิจเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะเราต้องพิจารณาถึงเงินที่ถูกจะควรใช้นะครับแล้วไม่ได้ใช้มาใช้ในโครงการนี้นะครับงั้น
อืม
net impact เนี่ยก็อาจจะอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่ากับการ finance ด้วยการขาดดุลงบประมาณใหม่นะครับอีกถ้าเกิดเราดูถึงตัวเลขที่รัฐบาลพูดนะครับตัวขาดดุลงบประมาณใหม่เนี่ยมีประมาณ สองแสน เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านนะครับแล้วก็เป็นการบริหารจัดการงบอื่นๆเนี่ยนะครับอีกประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านใช่ไหมครับงั้นถ้าเรามองดูเนี่ยประมาณสัก สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยมันก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พีนะครับงั้นก็อันนี้อาจจะมองว่าเป็นตัวตั้งต้นนะครับแล้วก็จะไปคูณ
อืม
multiplier เท่าไหร่เนี่ยก็ก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็จะมีความแตกต่างถามว่าทำไมเราเวลาเราเราดูแล้วก็เมื่อกี้เอ่อเข้าใจว่าเวลาพูดมันอาจจะมีข้อถกเถียงกันนะครับว่าใส่เงินเข้าไปเนี่ยจะหมุนกี่รอบนะครับ
อืม
อ่าอ่าอ่า
ใส่เงินไปหนึ่งบาทเนี่ยจะสร้าง จี ดี พี ใหม่ได้เท่าไหร่นะครับสิ่งที่เราเจอในงานวิจัยแล้วก็ตัวอย่างของประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับก็คือการแจกเงินนะครับการให้เงิน แบบเขาภาษา วิชาการใช้คำว่า fiscal transfer นะคือการเงินโอนภาครัฐในภาวะปกตินะครับหมายความว่าเป็นภาวะที่ไม่ได้มีวิกฤตนะครับ
อืมอืม
เนี่ยจะอาจจะทำให้เงินเนี่ยนะครับอาจจะกลับมาเนี่ย multiplier เนี่ยนะครับอาจจะไม่ถึงหนึ่ง
อืมอืม
นะครับหมายความว่าใส่เงินไปหนึ่งบาทเนี่ย จี ดีพีใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากับหนึ่งนะครับสาเหตุผมว่ามีสามประการใหญ่ๆนะครับประเด็นประเด็นแรกเนี่ยก็คือ
อืม อืม
เวลาใส่เงินเข้าไปใหม่เนี่ยเป็นการให้เงินใส่ในมือประชาชนเนี่ยไม่ได้เกิด จี ดี พี ในวินาทีแรก
อืม
นะฮะต่างกันกับการทำโครงการภาครัฐนะครับเป็นงบลงทุนงบประจำอะไรก็แล้วแต่รัฐใช้เงินปุ๊บเนี่ยเกิด จี ดี พี ทันทีแต่ว่าการให้เงินกับประชาชนเนี่ยโอนเงินเข้าไปไม่ได้เกิด จี ดี พี นะครับเป็นการแค่โอนเงินเข้าไปเฉยๆต้องเชื่อว่าประชาชนได้เงินไปแล้วเนี่ยจะเอาไปใช้และไม่ใช่ใช้เฉยๆนะครับต้องเป็นการเงินที่ไปใช้มากกว่าที่เขาใช้ตามปกติเนี่ยฮะ
อ่า
เพราะว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าผมใช้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทกินข้าวอยู่แล้วเนี่ยนะครับรัฐบาลมาให้ผมอีก หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับก็ต้องตั้งคำถามว่าเดือนนั้นนะผมจะใช้จ่ายเท่าไหร่ถ้าผมใช้จ่ายเท่าหมื่นหนึ่งหมื่นบาทเท่าเดิมเนี่ยเท่ากับว่าไม่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่เลยเพราะว่า
โอเค
อืม
เท่ากับว่าผมก็รับเงินจากรัฐเอาเงินรัฐไปใช้แล้วเงินที่หมื่นหนึ่งที่ผมจะใช้อยู่แล้วตามปกติเนี่ยผมก็เก็บใส่กระเป๋าถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็น
อืม
leakage อันที่หนึ่ง leakage อันที่สองเนี่ยก็คืออาจจะมีบางส่วนที่อาจจะถูกนำไปใช้ในซื้อสินค้าหรืออื่นๆที่มี import content เยอะหรือเป็นการนำเข้างั้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศแต่เกิดขึ้นต่างประเทศไม่เป็น leakage ข้อที่สองนะครับแต่ว่าอย่างที่เราเห็นครับรัฐบาลก็พยายามปิดช่องนี้นะครับพยายามที่จะบอกว่าห้ามซื้อของชิ้นใหญ่ห้ามซื้อมือถืออะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นการพยายามเพิ่มให้มันเกิดการหมุนเวียนในประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
leakage ช่องที่สามเนี่ยก็คือการยืม demand ในอนาคตมาใช้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผมมีเวลาเวลาต้องใช้หกเดือนใช้ไม่ทันก็ไปซื้อสบู่ทิชชู่ยาสีฟันมาตุนเอาไว้นะครับพอหมดหกเดือนเนี่ยผมก็ไม่ต้องซื้อไอ้ของพวกนั้นไปอีกสักระยะหนึ่ง
อ๋อ อ่า
อืม
นะก็อาจจะเห็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจเร่งตัวขึ้นในในช่วงเวลาที่มีโครงการแล้วก็พอหมดโครงการเนี่ยก็อาจจะเห็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย drop ลงไปได้นะครับ
อืม
ครับดรนะครับทีนี้บางคนอาจจะบอกแบบนี้ครับไม่ว่ามันจะถึงหนึ่งหรือไม่ถึงหนึ่งเราก็ไม่เดือดร้อนอะไร อยากถามแบบนี้ครับด้านหนึ่งเรามีต้นทุนในการที่จะใส่เงินเข้าไปแต่อีกด้านเรามีภาระทางการคลังคนทั่วๆอาจจะมองว่าภาระทางการคลังไม่เห็นเกี่ยวกับเราเลยมันส่งผลกระทบต่อเราไหมครับ
ใช่ โอ้กระทบแน่ครับเพราะว่าภาระทางการคลังเนี่ยก็เป็นภาระหนี้ของทุกคนนะครับสุดท้ายทุกคนก็คงต้องเอาเงินภาษีมาจ่ายใช่ไหมครับเพราะยิ่งมีหนี้ยังไงเราก็ต้องต้องต้องจ่ายหนี้นะครับประเด็นที่สองเนี่ยนะครับเวลาเรามีภาระทางการคลังแล้วภาระทางการคลังเนี่ยถึงจุดที่เริ่มไปชนข้อจำกัดทางการคลังนะครับข้อจำกัดทางการคลังของเราเนี่ยมีสองก้อนใหญ่ๆที่กำลังชนอยู่นะครับหนึ่งก็คือการขาดดุลงบประมาณรายปีนะครับตอนนี้ทั้งการขาดดุลงบประมาณในปีงบประมาณนี้และปีงบประมาณหน้าเนี่ยรัฐบาลต้องใช้คำว่า max out แล้วนะครับคือไม่สามารถขาดทุนได้มากกว่านี้แล้วเพราะว่าอำนาจในการกู้เงินตามกฎหมายเนี่ยนะครับเต็มไปแล้วนะครับหมายความว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ารายได้การจัดเก็บเนี่ยไม่ได้เท่าตามที่ประเมินไว้นะครับหรือนะครับมีสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องใช้งบฉุกเฉินเนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีข้อจำกัดว่าเอ๊ะเราจะเอาเงินจากไหนมาใช้เพราะถูกจำกัดเอาไว้ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับก็คือรัฐบาลประเมินแล้วนะครับว่า หนี้สาธารณะนะครับของรัฐบาลเนี่ยนะครับน่าจะเข้าไปใกล้ๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเพดานหนี้สาธารณะที่รัฐบาลกำหนดเอาไว้นะครับในอีกสักสองปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเราต้องการลงทุนภาครัฐขนาดใหญ่หรือเราต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือปรับโครงสร้างเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยนะครับทรัพยากรที่เรามีที่จะเอาไปใช้ในอนาคตเนี่ยก็จะมีจำกัดมากขึ้นเราก็ต้องไปหาท่าอื่นนะครับต้องออกพรบกู้เงินต้องทำอะไรต่างๆแต่ว่าการกระทำการใช้เงินงบประมาณในท่าปกติเนี่ยก็จะทำได้ยากขึ้นนะครับ
อืม เอ๊ะสุดท้ายรัตนามองว่าผลบวกกับลบทางเศรษฐกิจชั่งน้ำหนักกันแล้วอะไรมีมากกว่ากันแล้วเราจะเห็นผลเมื่อไหร่จะเห็นปีนี้เลยหรือว่าปีงบประมาณหน้าหรือว่ามันจะส่งผลต่อโครงสร้างในระยะยาวคะ
คือยังไงเนี่ยนะครับเอ่อมันเป็นมีผลทางเศรษฐกิจแน่นอนนะครับอย่างที่บอกคือมีเงินใส่เข้าไป
อืมอืม
ทีนี้เกิดขึ้นคำถามก็คือคุ้มต้นทุนหรือไม่นั่นก็จะเป็นอีกคำถาม
อืม
อ่าอ่า
หนึ่งนะครับเพราะอย่างที่บอกคือถ้า multiplier เอ่อน้อยกว่าหนึ่งเนี่ยนะครับงั้นต้นทุนเกิดขึ้นทันทีการกู้ยืมเงินใหม่เกิดขึ้นทันทีแต่ว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ได้โตขึ้นนะครับอย่าง sustain นะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามนะครับว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีสองด้านใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือต้นทุนโดยตรงก็คือภาระหนี้ที่เกิดขึ้นจากการกู้ยืมเพิ่มเติมเข้ามานะครับกับการกับกับต้นทุนด้านที่สองคือต้นทุนทางอ้อมก็หมายความว่า เงินที่เราจะเอามาใส่เนี่ยนะครับ สี่แสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใช้อย่างอื่นได้หรือไม่ที่อาจจะเกิดผลทางเศรษฐกิจที่มีผลยั่งยืนกว่าโครงการแบบนี้นะครับซึ่งถามว่าโครงการแบบนี้มีความจำเป็นมีความสำคัญไหมผมคิดว่าในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันมีความสำคัญนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่าตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยมันแผ่วกว่าที่หลายๆคนคาดเอาไว้นะครับแต่ก็มีการตั้งคำถามว่าการแจกวงกว้างขนาดนี้นะครับหรือว่า
อืม
ต้นทุนทางการคลังที่สูงขนาดนี้คุ้มต้นทุนทั้งสองประเภทหรือไม่คือต้นทุนทางตรงก็คือภาระนี้เกิดขึ้นในทันทีแล้วก็ต้นทุนทางอ้อมคือแทนที่รัฐบาลจะทำโครงการแบบนี้หรือว่าจริงๆเราควรจะทำโครงการอื่นๆที่จะไปปรับโครงสร้างเศรษฐกิจทำเรื่องของ
อืม
การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจระยะยาวควบคู่ไปด้วยเนี่ยนะครับเราก็จะมีทรัพยากรแล้วก็มีต้องใช้คำว่าทรัพยากรที่สำคัญเนี่ยก็คือ
อืม
เรื่องของตัวรัฐบาลเองนะครับว่าจริงๆตอนนี้ควรจะคิดถึงนโยบายที่มุ่งหวังนโยบายระยะกลางระยะยาวเพิ่มเติมขึ้นแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าทรัพยากรหลายอย่างเนี่ยถูกถูกโยนลงมาตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับงั้นหลายๆคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วนโยบายระยะกลางระยะยาวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกนะครับระยะสั้นก็สำคัญนะครับแต่ระยะกลางระยะยาวก็สำคัญด้วยงั้นตรงนี้ก็เป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสหรือว่าต้นทุน ที่ที่รัฐบาลน่าจะต้องให้ให้ความสำคัญด้วยเหมือนกัน
อืมอืมค่ะ
นะครบถ้วนทีเดียวยังไงขอบคุณดรนานะครับมาคุยกับเราเช้าๆแบบนี้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับดรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะคะกรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรนะคะสิ่งสำคัญก็คือความคุ้มค่าแหละค่ะเพราะว่าต้นทุนสองอย่างที่ดรณบอกไว้นะคะหนึ่งก็คือต้นทุนทางตรงก็คือหนี้นะคะเราจะชนเพดานหนี้สาธารณะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแล้วก็จะทำให้โครงการอื่นๆที่เราอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าปรับโครงสร้างเศรษฐกิจอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยอาจจะค่อนข้างตันพอสมควรแล้วก็งบประมาณเองก็ไม่สามารถที่จะเบ่งไปได้มากกว่านี้แล้วนะคะส่วนต้นทุนทางอ้อมก็คือใส่เงินนี้ไปก็จะทำให้เงินก้อนนี้ไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้นี่คือคำถามนะคะว่าแล้วตัวหมุนทางเศรษฐกิจที่คาดหวังไว้สี่ลูกเนี่ยค่ะที่หวังว่าจะเกินกว่าเงินที่ใส่เข้าไปในมุมของภาครัฐแต่นักเศรษฐศาสตร์บอกว่าจริงๆแล้วสถิติในอดีตในต่างประเทศแล้วก็ในหลายพื้นที่ก็พูดชัดนะคะว่าเงินโอนในช่วงเวลาปกติคือไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใส่เข้าไปกลับมาได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะแล้วก็ที่จะกลับมาได้แน่ๆน่าจะเป็นเงินก้อนใหม่ก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทที่เป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าลงทะเบียนจะเยอะไหมเนาะคนจะใช้หรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายใช้เลยเปล่าหรือว่าเขาเองเป็นการดึงของอนาคตมาใช้ตอนนี้อีกต่างหากนะคะมีหลายประเด็นที่ต้องตามกันเพราะฉะนั้นคงใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะแต่ว่าก็มีมิติอื่นที่รัฐบาลควรต้องใส่ใจด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะระยะกลางยาวที่จำเป็นต่อการลงทุนสำหรับเศรษฐกิจไทยค่ะ
อืม อ่า นะครับจริงๆดูแล้วเหมือนฟรีเนาะจริงๆมันไม่ฟรีเพราะมันมีต้นทุนมีความหมายเอาเงินออกมาแล้วโปรเจกต์อื่นอาจจะไม่ได้ใช้คุ้มทุนหรือไม่และอย่างไรดังนั้นครับวันนี้เนี่ยเราเลยอยากจะทำโพลสำรวจความคิดเห็นของท่านผู้ชมด้วยนะครับอันนี้ใน
อืม อืม ค่ะ
YouTube นะครับท่านสามารถจะร่วมนะครับตอบการแสดงความคิดเห็นได้ว่าถ้าท่านมีสิทธิ์ผมกำกับแบบนี้ดีกว่าท่านจะเข้าไปรับเพื่อที่จะลงทะเบียนรับ
อ่า
ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้หรือไม่นะครับ
อืม
ผลออกมาพบแบบนี้ครับบอกว่ารับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่รับเกือบครึ่งนะครับ
อืม
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้
ค่ะ
qualify ในการที่จะได้รับสิทธิ์ตามมันว่านี่คือโพลซึ่งเรามีกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดเนี่ย สามพันสามร้อยสิบหก โหวตนะครับ
โอ้
อันนี้ใน YouTube อย่างเดียวก็ปรากฏว่าใช้คำว่ารับเนี่ยชนะอยู่แล้วแหละแต่ว่าชนะไปเล็กน้อย
ค่ะ อืม
ห้าสิบสี่ต่อ สี่สิบหก นะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ